หน่องธนาโฟร์ ศกลรัตน์ทำจิ้นอีก คลิปใหม่ทำแฟนคลับยิ่งเอ๊ะ จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด หรือจะเปลี่ยนสถานะกันแล้ว ทำเอาหลายคนจับตามองเลยทีเดียวสำหรับโฟร์ ศกลรัตน์และหน่องธนา ที่ช่วงนี้มีโมเมนต์ความสนิทสนมออกมาให้แฟนๆแอบจิ้นว่าทั้งคู่กำลังสานสัมพันธ์รักครั้งใหม่กันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับจิ้นหนักชงกันแก้วแตก หลังหน่องออกมาโพสต์คลิปที่ทำมือจีบ แล้วบอกว่าอันนี้จีบ ก่อนจะแพลนกล้องไปหาสาวโฟร์แล้วพูดว่าอันนี้จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด ส่วนสาวโฟร์ก็ทำหน้างงๆตอบรับ แต่ก็แอบอมยิ้มอยู่หน่อยๆ งานนี้เล่นเอาเพื่อนดาราและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ทั้งกรี๊ดทั้งเขินกันสนั่น พร้อมเชียร์ให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จริงสักที เพราะเคมีทั้งคู่น่ารักมาก แถมยังชงให้จีบติดเร็วๆอีก ว่าแต่ตอนนี้เป็นแค่คู่จิ้น หรือเลื่อนสถานะแล้วเอ่ย